สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ บางคนเขาบอกเรานะว่าเวลาเกี่ยวหญ้ามาแล้วนี่เวลาเอาไปให้วัวกินนี่หายเหนื่อยเลย
จ้า
จริงไหมคุณป้า
จริงจ้ะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เอาก็มีกำลังใจเนาะเห็นวัวได้กินหญ้าเนาะ
อืม
มีแรง
มีแรงเลยวะ
จ้ะ
เวลาวัวไม่ค่อยกินหญ้ากินฟางนี่คุณป้าใส่
ใส่เกลือ
เกลือใน
ในน้ำ
ทำไมครับคุณป้า
ให้มันกินหญ้ากินน้ำ
แล้วมันดีขึ้นจริงๆไหม
จ้ะ มันก็ดีขึ้นมันก็กินน้ำกินหญ้าจ้ะแล้วก็อย่าให้ขาดเกลือแร่จ้ะ
อืม สำคัญเลย
จ้ะ
สวัสดีครับคุณป้า
จ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> ที่นี่ที่ไหนครับ
<laughs> ตอนนี้หมู่เจ็ดบ้านใหม่ค่ะ
ตำบล
สำโรง
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
สุรินทร์จ้ะ
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนางอุราสุรเนตรค่ะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับอันนี้คือวัวของคุณป้าแล้วกันเนาะยังสวยอยู่นี่
จ้า <laughs>
คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
โอ้เกือบจะห้าสิบแล้ว
ห้าสิบแล้ว
จ้า
เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วห้าหกปีแล้วจ้ะ
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
อ๋อก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะมันก็ต้องเลี้ยงเห็นเขาเลี้ยงก็อยากเลี้ยง
อืมแล้วคุณป้าเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
พันอะไรอย่างนี้กระดลกระเด็น
วัวไทยบ้านเรา
จ้า
วัวกระโดนเนาะ
จ้า
ครับผมมีกระโดนแล้วก็มีลูกผสมบ้าง
จ้า
ครับผมทำไมต้องเอาวัวออกมาข้างนอกครับป้านี่
จ้าเพราะมันแฉะจ้ะ
คอกมันแฉะ
ใช่ แฉะก็เลยต้องเอาออกมาออกมาข้างนอกผูกข้างนอกจ้ะให้มันมีที่นอนข้างนอกื
อ มเวลาวัวออกมาข้างนอกนี่เท่าที่เราสังเกตนะ
จ้ะ
สุขภาพวัวเป็นไงบ้างครับ
จ้ะก็แข็งแรงจ้ะไม่มีอะไร
แล้วมันได้นอนไหมออกมาข้างนอกนี่
นอนจ้ะ
นอนดีกว่าอยู่ในคอกไหมอ๋อ คือถ้าเมื่อไหร่ที่วัวได้ออกมาข้างนอกเนี่ยมันจะดีขึ้น
จ้ะมันจะ มันจะสบายมันได้ออกกำลังกายเดิน
อ๋อ อันนี้เป็นวัวไทยบ้านหมดเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผมข้อดีของมันมีอะไรบ้างครับป้า
พอดีของมันเลี้ยงง่ายกินหญ้าง่ายค่ะ
ครับผม
ไม่ค่อยมีโรคจ้ะ
อืมไม่ค่อยมีโรค
จ้ะ
แสดงว่าไม่ค่อยได้โดนฉีดยาเลย
ก็ฉีดอยู่บางครั้งที่เป็นเป็นแต่มัน
ไม่ค่อยหนัก
ไม่ค่อยหนักจ้ะ
อ๋อเป็นแล้วอาการไม่ค่อยหนัก
จ้ะ
กินง่ายอยู่ง่าย
จ้ะ
ให้ลูกง่าย
จ้ะ
ครับผมเคยซื้อหัวอาหารอะไรให้วัวกินไหมครับ
ไม่เคยซื้อเลยไม่มีตังค์ซื้อให้กินจ้ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนเลี้ยงวัวเนาะคิดว่าจำเป็นไหมครับหัวอาหารนี่
จ้ะ ก็ ว่าไปแล้วก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอกเนาะ
อืม
ถ้าเราเอาไปซื้อหัวอาหารแล้วก็ หมด
ครับผมแค่หญ้ากับฟางพอเนาะ
จ้ะ
ครับผมแสดงว่าหลักๆของคุณป้านี่คือหญ้ากับฟาง
จ้ะ
เกลือแร่ซื้อบ้างไหมครับ
จ้ะเกลือแร่ซื้อจ้ะ
อ๋ออันนี้คือหญ้ากินนี่
จ้ะ
หลักๆแล้วคุณป้าปลูกหญ้าแล้วก็หาหญ้าตามคะนา
จ้ะ
อันไหนวัวกินดีกว่ากันครับ
เจ้ากินกินดีทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อืมกินดีทั้งสองอย่างแต่หลักแล้วคุณป้าก็ส่วนมากจะไปหาตามคะนา
จ้าไปหาตามคณาจ้ะ
ไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้ฉุกเฉิน
จ้ะ
อืม วันหนึ่งนี่ลงทุนกับวัวเยอะไหมครับคุณป้า
จ้ะก็ลงทุนแรงนี่เลยจ้ะ
อ๋อลงแรงอย่างเดียว
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
ใช้เวลาหาหญ้านานไหมครับวันหนึ่ง
อู้เกี่ยวมือจ้ะเกี่ยวมือก็ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง
ทำไมถึงเกี่ยวมือครับป้า
เครื่องใช้ไม่เป็น
อ๋อ
ปวดตรงนี้
ครับผม ก็เลยเป็นสาเหตุให้เราใช้มือเกี่ยวอ๋อใช้เวลาครึ่งวันเลยนะ
จ้าใช่จ้า จ้าก็เกี่ยวเองแบกเองมาทั้งหมดเลยเข็นมาเอง
อืมครับผม
ทำเอง
นี่คือหญ้าที่คุณป้าเกี่ยวมาเนาะ
จ้า
ครับผม บางคนเขาบอกเรานะว่าเวลาเกี่ยวหญ้ามาแล้วนี่เวลาเอาไปให้วัวกินนี่หายเหนื่อยเลย
จ้า
จริงไหมคุณป้า
จริงจ้ะ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เอาก็มีกำลังใจเนาะเห็นวัวได้กินหญ้าเนาะ
อืม
มีแรง
มีแรงเลยวะเช้าคุณป้าเอาวัวออกมาผูกข้างนอก
จ้ะ จ้า
กี่โมงครับคุณป้า
เราเกือบเก้าโมงจ้ะ
อ๋อแล้วตอนเย็นล่ะครับ
ตอนเย็นก็สี่ห้าโมงจ้ะ
ก็เอาเข้าคอกคืน
จ้ะเอาเข้าคอกคืน
ครับผม เห็นว่าป้านี่เวลาก่อนที่จะเอาวัวเข้าคอกนี่คุณป้าใส่หญ้ารอแล้ว
จ้าสายยารอแล้วเนาะ
ทำไมทำอย่างนี้ครับคุณป้า
จ้ะก็ วัวเข้าคอกมันจะได้กินเลยจ้ะ
อ๋อมัน
วัวมาเห็นหญ้ามันก็อยากเข้าคอกจ้ะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
จ้า
อ๋อ
รู้
คือถ้าเกิดว่าวัวมันเห็นหญ้านี่มันอยากเข้าคอก
จ้ามันไล่ง่าย
อ๋อ
เห็นมันก็เข้ามาเลยเนาะ
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีหญ้ารอนี่เข้ายาก
โอ้ยมัน จ้ามันไล่ยากจ้ะ
อืม
แบบนี้มันเข้าง่ายดี
ครับผม ผมสังเกตเห็นว่าคอกวัวของคุณป้านี่ แห้งแล้วนะเนี่ย
จ้าแห้งแล้วจ้ะ
คุณป้าทำไงบ้างครับ
จ้าก็เก็บขี้วัวออกจ้ะ
ครับผม
ยามเก็บออก
อืม เวลาวัวเข้ามาก็มัดเรียบร้อยเลย
จ้ามัดไว้เรียบร้อยเลยถ้าไม่มัดเดี๋ยวมันหาย <laughs> ตอนกลางคืน
อ๋อมีอย่างนั้นอีกเหรอครับ
มันหลุดเชือกไปไปกินข้าวเขา
อ๋อ แสดงว่าเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
จ้าต้องมัดเอาไว้ไม่งั้นมันไป ไปตามทุ่งนาไปกินข้าวขมด
อ๋อเนี่ยผู้ชมครับวัวเข้ามาปุ๊บก็จะกิน
จ้าวัวเข้ามาปุ๊บได้กินหญ้าเลยจ้ะมันไล่ง่ายเนาะมันอยากเข้าคอกนะถ้ามีหญ้าอยู่ในคอกอ่ะ
ครับผม เสร็จแล้วคุณป้าก็จะมัดไว้ทุกจุดเลย
จ้า จ้ามัดไว้ทุกจุดเลยจ้ะ
เมื่อก่อนเคยมัดไหมครับ
จ้ะเมื่อก่อนก็มัดงี้เลยจ้ะ
อ๋อทำ
ปล่อยแต่ตัวเล็กๆ
ครับผม เวลาวัวไม่ค่อยกินหญ้ากินฟางนี่คุณป้าใส่
ใส่เกลือ
เกลือใน
ในน้ำ
ทำไมครับคุณป้า
ให้มันกินหญ้ากินน้ำ
แล้วมันดีขึ้นจริงๆไหม
จ้ะ ก็มันก็ดีขึ้นมันก็กินน้ำกินหญ้าจ้ะแล้วก็อย่าให้ขาดเกลือแร่จ้ะ
อืม สำคัญเลย
จ้ะ
โอ้ แสดงว่าที่นี่ก็ดูแลดีระดับหนึ่งเลยเนาะ
จ้ะ
มีเกลือแร่แล้วก็มีการเอาเกลือใส่ในน้ำให้วัวกิน
จ้ะ
เวลาวัวมันไม่ค่อยกินหญ้ากินฟาง
จ้ะ
พอใส่เสร็จแล้วนี่วัวดีขึ้นจริงๆเลย
จ้ะ
อืมทำมานานแล้วหรือยังครับคุณป้า
จ้ะก็ตั้งแต่เลี้ยงวัวมาจ้ะ
ก็ทำเสริมมาเรื่อยๆ
จ้ะ
ให้วันหนึ่งให้กินนานไหมครับน้ำใส่เกลือนี่
แค่ครั้งเดียว โอ้ใส่ไว้ในโคกเลยนะ
ให้ตอนมันกินน้ำตอนเที่ยงนะ
อ๋อครับผม อันนี้คือขี้วัวเนาะ
จ้า
ที่คุณป้าเอาออกเมื่อเช้าเหรอ
จ้า
อ๋อ
สองวันแล้วนี่เปล่าออกจ้ะ
ยังไม่เสร็จ
ยัง
<laughs>
ทำไปเรื่อยๆ
ครับผม มีความสุขไหมครับคุณป้า
จ้าก็มีความสุขดีจ้ะ
ยังไงบ้างครับความสุขนี่
ได้เลี้ยงวัวได้เห็นวัว
อืม
ถ้าวัวเรากินหญ้าเราก็มีความสุข
อืม
ถ้าวัวไม่กินหญ้าวัวไม่สบายเราก็ไม่สบายไป
เหมือนกัน
เหมือนกันจ้ะ
อืม โอ้ เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
จ้ะ
บางคนเขาบอกว่าเลี้ยงวัว มันเหนื่อย
จ้ะ ก็ธรรมดามันก็เหนื่อยเลยเนาะ
ครับผม
แต่ตอนขายมันไปมันไม่เหนื่อยหรอกมันเห็นตังค์
อ๋อ ตอนนี้วัวราคาถูกมากเลยนะ
จ้าถ้าทำไมถึงถูกเป็นยังไงมันถูก
อืม คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างครับวัวราคาถูกนี่
แต่ก็เลี้ยงไปแล้วก็ทำไงเนาะก็ เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ถึงจะถูกก็ต้องเลี้ยง
ครับผม
ที่ยังไงก็ต้องเลี้ยงมันเลี้ยงมาแล้วเนาะ
ครับผม
ก็สงสารมันเนาะจะขายทิ้งทั้งหมดก็สงสาร
ครับผม คือเมื่อก่อนหน้านี้นี่คอกวัวเละเป็นน้ำเลย
ใช่ จ้าใช่
อืม
นี่ขุดเอาออก
ทำไมถึงต้องการให้วัวคอกวัวแห้งครับคุณป้า
จะให้มันจะได้นอนให้มันสะอาดคอกสะอาดจ้ะไม่ได้นอน
อืม แสดงว่าถ้าน้ำ เยอะๆนี่แฉะๆนี่วัวไม่ได้นอนเลยเหรอ
ไม่ได้นอนยุงก็กัดอ่ะกลางคืนก็ยุงกัด
จริงเหรอครับคุณป้า
จ้าจริงเมื่อคืนก็มาดูทุกวัน
คือถ้าแฉะ เป็นน้ำๆนี่วัวไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนยืนทั้งคืน
อืม
ยุงก็เยอะ
ครับผม
จ้า
พอตอนนี้แห้งแล้วเนาะคุณป้าเนาะนี่เนาะ
จ้า
คิดว่าวัวจะได้นอนไหมทีนี้
จ้านอน
นอนแน่นอน
จ้า
คือถ้าวัวไม่ได้นอนเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่อ้วนเนาะ
จ้า
อ๋อ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่คุณป้าพยายามที่จะทำให้คอกวัวแห้งเนาะ
จ้า
ครับผม แสดงว่าลงทุนลงแรงเยอะเหมือนกันเนาะ
ลงแรงเยอะ <laughs> วันนี้ทั้งวัน
เหนื่อย ทั้งวันเลยเหรอครับ
จ้า
อืมภูมิใจมากไหม
จ้าก็ภูมิใจเห็นคอกวัวสะอาด
อืม อ๋อตอนนี้คุณป้าก็เอาวัวเข้าคอกอีกแล้วนะผู้ชมครับ
จ้า
อืม ล็อกใครล็อกมันเลยเหรอครับป้า
จ้า
ทำไมต้องแยกล็อกล่ะครับ
จ้าตัวนี้มันชนจ้ะ
อ๋อ
ชนกัน
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับ เวลาวัวเข้าคอกปั๊บนี่ สิ่งที่ ห้ามลืมก็คือผูกวัว
จ้า
อ๋อ พอผูกวัวเสร็จแล้วก็จะมีอาหารให้วัว
จ้า
ครับผม ทำอย่างนี้ทุกครั้ง
จ้า
อืม เป็นเรื่องที่ดีนะคุณป้านะ
จ้า
ครับผม เคยคิดไหมครับว่าอยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆครับ
โอ้ไม่ไม่คิดหรอกจ้ะ
ไม่คิดเลย
จ้า
อืม
เราเลี้ยงแค่นี้ก็พอแล้ว ตัวใหญ่โอ้กินเยอะ
กินเยอะ ไอ้พวกนี้กินน้อย
จ้า
อืม กินง่าย อยู่ง่าย
กินจ้า
อ้วนง่ายด้วย
จ้า
ครับผม เวลาเขามาซื้อวัวไทยบ้านเนี่ยเขาติเยอะไหม
โอ้เยอะแยะเลย ก็บอกว่าตัวมันเล็กไอ้อยังงูนอย่างงี้มันไม่สวย
ครับผม
จ้า ก็เลี้ยงมาอย่างนี้แล้วเนาะ
แล้วคุณป้าคิดยังไงในฐานะที่เราเป็นคนเลี้ยง
ก็น้อยใจ
อืม
<laughs>
คือถ้ามาซื้ออย่ามาตีเยอะเนาะ
จ้า
อ่าบอกเลยว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
จ้า
อันนี้พอรับได้เนาะ
จ้า
ครับผมแต่ถ้าจะมาติของที่เราเลี้ยงเพื่อให้คุณค่ามันน้อยลงเนาะ
จ้า
มันทำร้ายจิตใจคนเลี้ยงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนมาซื้อเนี่ย
จ้า
เจ็ดพันแปดพันอย่างนี้เลยผมว่าโอเคนะ
จ้า
ไม่ต้องมาติเนาะ
จ้า
ครับผมอันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับ
จ้า
ใครที่จะมาซื้อวัวก็ไม่ต้องมาติของเขาเนาะ
จ้า
ให้บอกราคาที่ อยากได้เลยเนาะ
จ้า
ครับผม อ๋อมีในห้อยบอกว่าทำไมไม่ซื้อหัวอาหารให้วัวกินด้วย
มีกับบางคนว่าอยากได้ให้มันอ้วนๆใหญ่ๆเนาะ
อืม
จะเรามีเงินที่ไหนจะไปซื้อให้มันกินตลอดเนาะ
ครับผม
ก็เลี้ยงตามธรรมชาติเรานี่แหละหญ้าฟาง ประหยัด
อืม อันไหนประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะ
จ้าช่วงนี้โอ้โหลำบากมากเลยเนาะ
ครับผม
ก็เรียกไปงี้แหละมีแต่หญ้ากับฟาง
แล้วผสมพันธุ์ยังไงครับคุณป้า
ก็
ธรรมชาติ
ใส่ ใส่เชื้อเทียม
ใส่เชื้อเทียมเหมือนกัน
จ้ะ
อ๋อครับผม
ใส่เชื้อเทียมก็พันหนึ่งนะ
อืมลงทุนสูงเหมือนกันนะ
จ้า นี่ไงผสมแล้วหนึ่งพันหนึ่ง
บางทีก็ไม่ติดด้วย
ครับผม สุดท้ายนะครับอยากให้คุณป้าฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
จ้าถึงเราจะเหนื่อยแต่ก็มีกำลังใจอ่ะ ให้สู้ต่อไปค่ะถึงจะวัวราคาถูกแต่ก็
ครับผม ครับผม
มีแรง
อืมขอแค่มันกินหญ้าใช่ไหม
จ้า
<laughs> โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ